พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งต้องต้องเดินบนไม้อันนี้ เดินบนไม้อันนี้
โอ้โหจะมีปลาเหรอเนี่ยตื้น นี่ครับ ฮะ อ่ะมึงอยู่ตรงนั้นแหละ
มองไม่เห็นเลย
โอ้ ออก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  อันตรายฟองง่วงน้ำ สักครู่นะครับปลามันลากไปติด ปลายังอยู่ปะ
ยังอยู่ครับ
ปลายังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
ตัวใหญ่ไหม
ก็ประมาณสี่ห้าขีด
Hunter V ห้า ครับ ตรงนี้ก็เป็นหมายลำธารเล็กๆนะครับที่น้ำกำลังจะแห้ง ผมก็ลองตีดูไม่คิดจะมีตัวนี้ผมเดินมาสะพานเขาหักหมดเลยครับ สะพานมันผุนะครับ โอ้โหใหญ่แน่ใหญ่แน่ อุ้ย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 
ผมเอาลงให้
ติดอยู่นะ
ผมลงไปเอาให้ไหม
อ่าอ่า
ไปทางนี้นะ
อ่าไม่รู้ปลายังอยู่เปล่าวะ เหมือนอยู่อ่ะ
ยังอยู่ไหม
ยังเห็นท้องขาวๆอยู่เมื่อกี้ สักครู่นะครับปลามันลากไปติด นี้คนนำทางของเราก็ จะขยันขยันหน่อยครับ จะมีเมียครับ <laughs>
พี่ก็พี่หนึ่งผมต้องลงน้ำอ่ะ
ก็ก็ลงเลย ไม่ลงมันก็เอาเหยื่อไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ โอ้รีบวัดสักก็ดีทำเป็นเล่น ปลายังอยู่ปะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ปลายังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
ตัวใหญ่ไหม
ก็ประมาณสี่ห้าขีด
เบ็ดติดแน่นปะ
เต็มปากเลยครับ
ปล่อยมันเลยก็
เดี๋ยวนะครับ
ปล่อยมันเลย ไม่หลุดหรอก
เดี๋ยวนะพี่หนุ่ม มันพันครับ
อ๋อมันไปพันกับไอ้ผักบุ้งข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ
ดึงขาดมาเลยตุ้มดึงไอ้ไอ้ที่มันติดอ่ะ ปล่อยปล่อยมาเลยเดี๋ยวพี่มาแกะเอง อ๋อตะข่ายเหรอ
ไข่ติดตะไคร่
โอ้มักง่ายจริงๆลงแล้วก็ไม่ปลด Hunter V ห้า ครับ ตรงนี้ก็เป็นหมายลำธารเล็กๆนะครับ ที่น้ำกำลังจะแห้ง ผมก็ลองตีดูไม่คิดจะมีตัวนี้ ผมเดินมาสะพานเขาหักหมดเลยครับ สะพานมันผุนะครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ บุ้มตกเลย
มันน่าจะมีตัวใหญ่ๆซ่อนอยู่นะ
มีพี่ว่ายังไงก็ต้องมี ไม่งั้นมันจะมีตัวเล็กได้ไง
ใช่ครับ
จากนี้ไปเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปเนี่ยครับทางไป ทางไปสวนมะพร้าวอะครับ
สวนมะพร้าว
ทางไปที่เนี่ยที่พี่ถ่ายรูปรูปปลาเมื่อวานนะครับ
อ๋อ
แต่เราไป ริมชายทะเลไปเลยนะไล่ริมชายทะเลไปเมื่อกี้ เดี๋ยว
อือหือ Hunter V ห้า เต็มปากเต็มคำเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับกับแอ่งน้ำอะไรไม่รู้ลำธารเล็กๆครับ ตื้นๆลองมาตีดูมีแต่ตัวเล็กๆครับ โอเคครับถ่ายรูปครับ เอออะไรลอยขึ้นมาวะ เฮ้ยตะภาพหรือตัวอะไรเฮ้ย ดำๆใต้น้ำเนี่ย มันขยับได้อะไม่รู้ตัวอะไรวะ ดำ
ข้างหน้าแล้วไงพี่
ๆเนี่ย
เดินหน้าไปเรื่อยเลยนะพี่
ใช่ไหมมึงก็เห็นใช่ป่ะ
ใช่ เห็นเนี่ย
ตอนแรกมันไม่มีเด้อ นั่นตัวอะไรวะ
ลงลึกไปเลย
ตัวอะไรวะ ปลาไงไอ้สัสตัวอะไรอ่ะ นี่ไง ปลาอะไรวะ
คิดพูดว่าพี่นี่ฝูงปลาพี่
นี่ไงฝูงปลานี่ไง ว่าอะไรดำๆปลามันคุดดินแล้วดินมันเป็นดำ
อืม ใช่ คิดสนุกมาก
Hunter V ห้า ครับ นี่ก็เป็นหมายข้างทางนะครับไม่มีใครตีเลยมันต้องลุยป่าเข้ามาครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ Hunter V ห้า เมื่อกี้ที่ผมใส่แว่นโพลาไรท์อ่ะผมมองเห็นข้างล่างไงอะไรดำๆว่ามันว่ายไปว่ายมา เลยตีใส่มันครับฝากผลงานไปด้วยครับ Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ